ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนแม่พริกวิทยา สถานศึกษาที่เป็นแหล่งมอบความรู้และความสุขให้แก่นักเรียนทุกคน
โรงเรียนแม่พริกวิทยางดงามยิ่ง สรรพสิ่งธรรมชาติปราชญ์สร้างสรรค์ อยู่คู่ถิ่นแม่พริกมาเนิ่นนาน วิชาการกีฬาเด่นเน้นผู้เรียน สีม่วงขาวแพรวพราวงามสง่า ปรัชญาพัฒนาให้ศิษย์คิดอ่านเขียน อุดมการณ์สอนสั่งให้พากเพียร ดุจกงเกวียนแห่งปัญญาหนุนนำไป วิสัยทัศน์มุ่งศิษย์เก่งดีมีความสุข กิจกรรมพาสนุกร่วมแก้ไข เปรียบสะพานนำพาศิษย์คิดก้าวไกล สู่เส้นชัยฝั่งฝันพัฒนาตน
คำขวัญของโรงเรียน สามัคคี มีวินัย เรียนดี กีฬาเด่น
ปรัชญาของโรงเรียน วิริเยนะทุกขมะเจติ บุคคลพึงล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร
วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียน เป็นคนดี เก่ง และมีความสุข ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
สีประจำโรงเรียน ม่วงขาว ม่วงคือความว่องไว กล้าหาญ เข้มแข็ง ขาวคือความสว่าง บริสุทธิ์
สัญลักษณ์ของโรงเรียนแม่พริกวิทยา ประกอบไปด้วยรูปรัศมี สิบสาม แฉก ที่กระจายอยู่รอบวงกลมสีขาว อันเปรียบเสมือนดวงประทีป ภายในวงกลมปรากฏวัดพระบาทวังตวง และบันไดนาค ซึ่งเป็นปูชนียสถานสำคัญ อันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวอำเภอแม่พริก ใต้รูปวัดมีตัวอักษร มอม้า พอพาน และวอแหวน ซึ่งเป็นอักษรย่อของโรงเรียน และมีปรัชญาของโรงเรียนอยู่ด้านล่าง เป็นภาษาบาลีว่า วิริเยนะ ทุกขมัจเจติ
ประวัติของโรงเรียน โรงเรียนแม่พริกวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบเจ็ด หมู่ ห้า ถนนแม่พริก ตำบลพระบาทวังตวง อำเภอแม่พริก จังหวัดลำปาง มีเนื้อที่ทั้งหมด สองร้อยหกสิบเอ็ด ไร่ เดิมใช้ชื่อโรงเรียนว่าโรงเรียนมัธยมแม่พริก เริ่มเปิดดำเนินการสอนเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ต่อไปจะได้นำพาทุกคนไปทำความรู้จักกับอาคารสถานที่และห้องเรียนต่างๆของโรงเรียนแม่พริกวิทยาครับ อาคารหนึ่งประกอบไปด้วยห้องเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ กลุ่มสาระสุขศึกษา และกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ อาคารสองประกอบไปด้วยห้องเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ห้องปฏิบัติการอาเซียน ห้องคอมพิวเตอร์ทั้งสามห้อง ห้องจริยธรรม กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ ห้องโสตทัศนศึกษา และห้องคอมพิวเตอร์ศูนย์อินเทอร์เน็ตชุมชน ที่มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าข้อมูลข่าวสาร และใช้ในการเรียนการสอนรายวิชาต่างๆ นอกจากนั้นยังมีห้องสหกรณ์เพื่อให้ผู้เรียนได้เลือกซื้อสินค้าได้อย่างหลากหลายตามความต้องการ
โรงเรียนแม่พริกวิทยามีโครงสร้างในการบริหารและจัดการสถานศึกษา โดยมีผู้อำนวยการ และแบ่งระบบกลุ่มงานออกเป็น ห้า ฝ่าย ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มบริหารงานบุคคล สอง กลุ่มบริหารงานวิชาการ สาม กลุ่มบริหารงานงบประมาณ สี่ กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน และ ห้า กลุ่มบริหารงานทั่วไป บุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนแม่พริกวิทยา โดยแบ่งตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ และกลุ่มงานทั่วไปดังนี้ หนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สอง กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ หก กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เจ็ด กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะดนตรีและนาฏศิลป์ เก้า กลุ่มงานทั่วไปประกอบไปด้วย เจ้าหน้าที่ธุรการ นักการภารโรง และแม่บ้าน
โรงเรียนของเรา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนั้น ได้แบ่งเป็นแผนวิทย์คณิต แผนศิลปภาษา แผนช่างอุตสาหกรรม และหลักสูตรนักศึกษาวิชาทหาร นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้มีสมรรถนะตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน คือมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง ดี และมีความสุข ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และส่งเสริมให้นักเรียนได้ฝึกทักษะทางด้านกีฬา เพื่อส่งเสริมให้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง โรงเรียนแม่พริกวิทยาได้เปิดทำการเรียนการสอนมาร่วม ห้า ทศวรรษ และนี่คือส่วนหนึ่งของความสำเร็จที่โรงเรียนแม่พริกวิทยา ที่ได้ทำหน้าที่สร้างสรรค์พัฒนาเยาวชน ให้เติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ ออกไปรับใช้สังคมและประเทศชาติ